วันที่ 63 ในเกม One Punch Man The Strongest ต้องทำอะไรบ้างดูได้จากคลิปนี้เลยครับ วันนี้เนี่ยมีกิจกรรมแคมป์ดวงดาวเวลากิจกรรมอะไรมาด้วยเนี่ยเป็นกิจกรรมกระป๋องม่วงนะครับธรรมดาธรรมดาเล่นง่ายๆก็คือการย่างเนื้อตีบอสย่างเนื้อแล้วก็ลุ้นรางวัลเอาของไปแลกนะครับในแคมป์ดาวตรงนี้เนี่ยฮะเดี๋ยวของที่ระลึกนี่ย่างเนื้อนี่แล้วมันจะได้ของรางวัลตามลำดับขั้นนะครับถ้าเราได้ของรางวัลใหญ่ในแต่ละขั้นแล้วมันก็จะปลดล็อกในขั้นต่อๆไปครับถือว่าคุ้มอยู่เอากระป๋องม่วงมาลงเนี้ยใช้ได้นะฮะการอัพดาวเพิ่งโคตรเยอะเลยแต่วันนี้เราไม่ได้มารีวิวกิจกรรมนี้ครับเพราะวันนี้เนี่ยเป็นการมาของด้วงอาชูราโหมด UR
รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็ค18 บาทเติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่า25 บาทพร้อมแบงค์เขียว1แบงค์จัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่องมาตามนัดวันที่1สิงหาคมนะครับแต่ก่อนที่จะไปคุยเรื่องด้วงนะครับขั้นเทพเนี่ยเมื่อวานนี้ไม่สามารถเติมเงินได้เพราะเขาพัฒนาระบบอยู่วันนี้เขาก็เลยมีโปรโมชั่นพิเศษเดี๋ยววันนี้ไม่แน่ใจว่ากี่โมงถ้าเปิดการเติมเงินจากขั้นเทพแล้วนะครับจากแพ็ค18 บาทนะฮะราคา18 บาทจะเหลือ16 บาทเท่านั้นเพราะงั้นวันนี้รอเติมเงินกันเลยไม่แน่ใจว่าเช้านี้หรือว่าตอนเราอัดคลิปนี้เติมหรือยังนะครับลองเข้าเว็บไซต์ขั้นเทพไปดูราคากันได้16 บาทนี่คุ้มมากๆคุ้มจัดจัดเหมือนว่าเราเติมไป 7-8 แพ็คฟรีแพ็คหนึ่งอะสุดยอดมาอัปเดตกันหน่อยละกันวันนี้เนี่ยพี่กักพลังเต็มที่เลยนะอยู่อันดับ17นะครับอันดับตกจัดๆนะมีใครมีด้วงแล้วเปล่าวะ ขอดูก่อนนะ มีคนมีด้วงไหมเราอาจจะยังไม่เห็นเพราะว่าโอ้โหจานน็อตเอาไปแล้วและเป็นตัวที่เก่งที่สุดด้วย เอา part หนึ่งนะครับแต่ว่าของแกใส่เต็มยศเต็ม max จากกล รองเท้านินจาโอเคเดี๋ยวรู้เรื่องเดี๋ยวได้รู้จักเดี๋ยวได้เจอกันจานน็อตนะครับเดี๋ยวเราก็ตามเข้าไปเหมือนกันนะขออนุญาตเลยวันนี้เราเลือก87นะเลเวล88วันนี้นะครับแต่ไม่ได้เร่งอะไรเรามาเร่งตอนอาชูราโหมดตอนอัดคลิปนี้เวลา ตี 5 เขาเรียกว่านกที่ตื่นก่อนคือนกที่สามารถตบคนในเซิร์ฟเวอร์ได้ด้วยด้วงอาชูรา UR นะไม่มีด้วงระวังร่วงนะน้อง หมุนกงล้อเอาเพชรรัวๆแล้วก็ซื้อช็อกโกแลตเนี่ยวันนี้กดไป52ครั้งกระป๋องม่วงกดไป4ครั้งลงกิจกรรมแล้วก็อย่าลืมจัดตั๋วดำวันละ6ครับวันละ5วันละ6ใส่ไปที่แบบเบิ่มๆคือลือทยอยซื้อแล้วเดี๋ยวเราเอาเพชรไปใช้ประโยชน์เพชรตอนนี้พี่ลงไปเยอะมากเลยเพราะว่าร้านค้าลึกลับอ่ะมันเอาของน่าซื้อมาหมดเลยเนี่ยคือสิ่งที่พี่เอาอยู่ตอนนี้นะครับการ์ดอัพดาวเหรอมีเพิ่ม rate มาอย่างที่บอกประมาณวันที่3ของเดือนสิงหานะการ์ดอัพดาวจะมีเพิ่ม rate นะครับเราไปดูด้วงอาชูราโหมดสิ่งที่เราต้องการมีอะไรบ้าง ถ้าเราจะเอาด้วง ต้องการอะไรอยากได้ก่อนการันตีอ่ะไม่มีอะไรเลยนะร่างแรกก็ไม่มีหินปีศาจก็ไม่มีสักก้อนเพราะงั้นเนี่ยถ้าเราอยากได้ก่อนการันตีเราต้องมีลูกแก้วด้วง1อันแล้วก็มีหินปีศาจ2ลูกถึงจะได้ก่อนการันตีถ้าเกิดว่าการันตี180คือขอหินฮีโร่1อันไอหินปีศาจดิหินฮีโร่มาทำไมอ่ะ1อันนะครับไปลุ้นกันว่าจะเป็นอย่างไร10ใบแรกของตัวดำน้องชายนะมาเป็นสักขีพยานครับว่าราชาที่ผู้นี้ไม่เคยการันตีครั้งนี้ไม่การันตีอยู่แล้วเพราะว่าเมื่อวานนี่ตัวแดงเราล้างเกลือไปเรียบร้อย ตัวแดงคือไม่มีอะไรดีเลยนะครับมันก็เลยส่งผลบุญมาให้ไอดีนี้หรือเปล่าว่าไม่มา อีก10ใบนะ10ใบของตัวดำใส่ตามมาเห็นลูกบาศก์ดังนั้นก็ขอกระโดดชาร์จพลังแล้วก็กดข้ามไปเลยครับเพราะว่ามันไม่ลุ้นสีอยู่แล้วขอระเบิดบึ้มออกมาเป็นหินลูกแก้วโอ้ย ชาลอตสเน็ก มาทำไมทั้งสองอัน จกหน้าเลย มันเที่ยว ใบที่30ของตั๋วดำมาเถอะขอก่อนการันตีมีให้เห็นไหม30ใบยังเงียบ เอาหินหรือลูกแก้วมาก่อนก็ได้ในเวลาเนี้ย ขอลูกแก้วได้ไหมอยากได้ก่อนการันตี40ครับมาแล้วลูกแก้วดวงโอ้ my god แจ๊ด น้องชายขอหินอีก2ก้อน น้องส่งกำลังใจมาหน่อยโอ้โหมันโดดเด่นเป็นสง่ามันช่างแวววาวพลิบพลับ เฮ้ยมาเถอะใบที่50มาเลยไหมหิน2ก้อนไม่ได้จบพี่จะได้เก็บตัวดำไว้ให้กาโร่ใครเนี่ยข้าคือคนที่พวกแกตามหายังไม่ได้ที่ดูดิ เล่นมา63วันเพิ่งได้ดวงร่างแรก <laughs> ดวงในการสุ่มนี่อัตคัดจัดนะได้ร่างแรกมาก็ถือว่าเดี๋ยวเอาไปปลด figure แล้วกันนะแต่ขอหินปีศาจได้หรือไม่โยมนะพ่อร่องเห็นแก่พระผู้เป็นเจ้าใส่ตาบอกว่าเดี๋ยวจัด เฮ้ยออกมาแบบนี้มาเลยหิน ออกมาไหมบาเบโบบูบาเกลือเละเทะนะครับเราเปิดไปกี่ใบแล้วเนี่ยคือตัวดำเรามีทะลุทะลวงนะเราดองรอไว้อยู่แล้วแต่ว่าถ้ามันได้ก่อนการันตีเนี่ยมันจะได้กาโร่ได้ง่ายมากยิ่งขึ้นออกมาเถอะหิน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 ไม่มา รัวๆครับน่ายังจะไม่ถึงโรที่กำหนด <laughs> ยังไม่ถึงโรที่กำหนดข้ามไปหินมาไหมหินของฉัน ไม่ออก คนดูไม่รู้ว่าโลที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยเดี๋ยวจบโลนี่แล้วออกไปเช็คเนี่ย ใส่ตมะเอลูกบาศดังนั้นก็ขอต่อยหน่อยแล้วกันออกมาหินปีศาจไม่มาแล้วหินปีศาจหนึ่งก้อนโอ้ my god น้องชาย ก่อนการันตีเปล่าเนี่ย ก่อนการันตีนะ ก่อนการันตีนะ มีอยู่จริงเราเปิดไป80ใบ90ใบ ตอนนี้หินปีศาจมีทั้งหมด2ถ้าเปิดอีก เปิดถึง120ได้อีก1ตอนนี้เปิด90แล้วนะฮะถ้าเกิดการันตีได้อีก1เป็น4เพราะงั้นเนี่ยขอหินปีศาจอีก1ก้อนเพราะเราไม่อยากเปิดถึง180ใบที่100ใช่ไหม อะไรเราเป็นต้องเปลี่ยนสายแล้วต่อไปเลย อย่ายื้อนะใบที่100ของตั๋วดำครับเรามาลุ้นกันนะฮะขอให้หินปีศาจออกมันจะจบ ขอก่อนการันตีสักครั้งไม่เคยได้เลยนะการันตีเพียวๆไอดีคนอื่นนี่ก่อนการันตีจังนะใบที่110มาเถอะ เจมเมื่อวานฉันเกลือไปแล้วนะครับตัวแดงอ่ะวันนี้ขอไม่เกลือตัวเอ้ย สีทองพวกเราสามารถเริ่มการสังหารได้แล้วจัดไปดิแบบเบิ่มๆคือเลยทำ part 100ไปเลย มาตัวซ้ำๆแบบนี้ครับมา รัวๆหินปีศาจไม่ออก ใบที่เท่าไหร่120ใบที่120ไซตามะบอกขอเน้นๆเหนียงเหนียงออกไหม ไม่มาว่ะ ใบที่130ของตั๋วดำครับ เฮ้ยมันใกล้การันตีแล้วนะ อย่าถึงขนาดการันตีนะออกเถอะหินปีศาจยา มันใกล้แล้ว อูการโร่ part 2จะได้เห็นไหม น้องชายมาเถอะหินไหม หินปีศาจออกเถอะไม่มา ใบที่เท่าไหร่แล้วใบที่150แล้วป่ะมาร้อยใบที่140เดี๋ยวมันเราน่าจะได้ การันตีอีกอันนึงว่าจะได้หินหรือลูกแก้วนะครับ ได้ลูกแก้วมานี่ร้องไห้นะขอเป็นหินนะครับอีกหนึ่งการันตีอ่ะ โอ้ จบเลย ครบแล้วเวลานี้ก่อนการันตีแล้วตั๋วเหลือเยอะจัด แป๊บนึงนะเช็คก่อนเปิด150ไอ้แม่งเกือบ180แล้วอีก30ใบ ถือว่าประหยัดตั๋วได้30ใบครับเรียบร้อย4ก้อนโอ้โหเศษอาชูราโหมดกระโดดเปิด ถ้าอีก30ใบแน่ได้หินปีศาจกับลูกแก้วแต่เราไม่เอาละเราพอเราจบแค่นี้นะครับทำให้ตั๋วที่เราเตรียมไว้เนี่ย เหลือ70ใบ ก็คือ save ได้30ใบอะน้องโอ้โหกาโร่ part 2รออยู่แล้วแบบนี้นะแล้วก็ไปช่วงนาทีแห่งประวัติศาสตร์กันเลยครับเดี๋ยวพี่จะประกอบร่างด้วงอาชูราโหมดกระโดดเปิดแล้วก็ให้ทุกคนได้เห็นพลังที่แท้จริงของฉันปลุกตื่นเลยอยู่ไหนนี่เปิดใช้งานพลังเด้งมา 5,000 เปิดใช้เบรกเด้งน้อยจัด แต่มันให้ทุกตัวในทีมนะครับข้อดีก็คือถ้าเกิดใครมีหินปีศาจอะไรเยอะเนี่ยก็โอเค หินฮีโร่เนี่ยเอามาเปิดได้ 5,000 แล้วก็เวลาแห่งประวัติศาสตร์มาถึงแล้วครับดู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 เซเลอร์มูนเซเลอร์มูนบูมาแล้วดวงชลากระโดดคว้างด้วยลำโพงแล้วก็ต่อยบอลพูลวววว วราหูอย่างแท้ โอ้โหไม่มีด้วงระวังร่วงนะน้องชายเจอแบบนี้พี่ขอ save จอก่อนโอ้โหทำปกสิครับรออะไรอะ ไม่มีร่วงนี่น้องร่วงแน่ เดี๋ยวก่อนโหดไปหรือเปล่าน้อง ฮะความเก่งให้10ความเท่ให้100ตัวอย่างเท่อย่างเอา มาแล้วเดี๋ยวพี่ขอเวลาปั้นแป๊บนึงนะพี่เตรียมทรัพยากรไว้นะฮะขอนาฬิกาปลุกเช้าอีกแป๊บนึง เอาละโอเคเราปั้นด้วงไปคร่าวๆนะครับพลังยังไม่ได้เยอะนะพลังปั้นได้แค่แสน ล้านดิ1.9 ล้าน ไม่ได้แสนนะแต่ว่าขับเคลื่อนไป3 ล้านแล้วอาจารย์น็อตเนี่ยปั้นด้วงไป4 ล้านกูจะบ้า ยังไม่ทัน6 โมงเช้าเลยอาจารย์น็อตชั่วโมงเดียวปั้นในขนาดนั้นแต่เรายังปั้นได้ต่อนะครับแต่ว่าเวลาพี่ไม่มีแล้วเนี่ยแล้วเราจะเปิดทักษะแล้วก็ลงดันได้นะครับแต่ขอโชว์หน่อยแล้วกันมาปลดปล่อยพลังที่แท้จริงของทีมบัมเด้งขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวนะดักชายใส่ไปด้วย คอเคียโรสเกียโรไม่ต้องสำเร็จ 100% ก็ได้ครับนี่เอาคอแค่ขั้นหนึ่งก็พอเพราะว่าเพิ่มเลือดเนี่ยไร้ค่ามากตายอยู่ดีนะบางคนบอกว่าขับเคลื่อนเราจะได้ตีแรงเพราะเกียโรสเกียโรเพิ่มเลือดนะแต่ขับเคลื่อนก็ตีแรงอยู่แล้วไม่ต้องใช้น้องใช้นี่ให้พลังงาน3จุดเนี่ยพอแล้วนะครับจัดทีมมารูปร่างหน้าตาประมาณนี้ <coughs> พอไปวัดไปวาพอจะไหวนะเดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นอย่างไรนะด้วงอาชูราจะได้เปิดไหม ไปสู้กับใครดีสู้กับคนไม่มีด้วงอยู่แล้วนะบอกเลยว่าไม่สุ่มอะตายนะไม่มีด้วงก็ร่วงแน่น้องใครมั่ง ISKK โอซ่อนตัวดาลูมานะอ้าว ฮะ ได ลูมิน่าเจตุรเทพคนที่6สภาพคนที่7น้องนะฮะมาเลยไดยะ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 โดน <laughs> ราชาที่พวกนี้นะครับจับมาพร้อมกับความโหดอาชูราโหมดกระโดดทุ่มลำโพงใส่หน้าคุณมาแล้วน้องชายแล้วก็เขาโดนเขาเปิดก่อนนะด้วยโซนิกพลังประกายเกลือมาแล้ว โดนแซงมาฝังสี่เงาหูเขาไวกว่าหมดเลยอ่ะแล้วไปตีฟินิกเราทำเพื่อ นกพี่เลี้ยงไว้อย่างตั้งใจมาตีนกพี่ทำไมครับแล้วก็โดนด้วงล่าง SSR โอ้โหโดนเข้าที่หน้าแล้วก็คิงเอ็นจินครับเสียงแห่งความสิ้นหวังจะไหวเปล่าวะ <laughs> น้องด้วงพี่จะได้ออกเนี่ยโจมตีเหนือขีดจำกัดครับไปที่ซุยริวหายไปก่อนแต่เรามีฟินิกแมนคอยชุบชีวิตอยู่น้องชายเดี๋ยวตื่นมาบูแน่นอนแล้วก็ซูเปอร์รอยสุยหลุยสมุยด้วยใส่เข้ามาโดนไป100,000 damage ครับเขาออกทั้งทีมอะปูบอมอีก คือเราหัวเราะที่หลังไม่รู้จะดังกว่าหรือเปล่าครับโดนเสียงแห่งความสิ้นหวังของคิงเอนจินไปอีก เอาไงล่ะทีเนี้ยด้วงไหนน้องเปิดมาแล้วด้วงได้นอนแน่ครับด้วงนอนครับคือความสามารถเนี่ยจะเหมือนกับนี่แหละนะเดี๋ยวใช้พลังโจมตีบูมทุ่มด้วยลำโพงรถ ไม่เข้า แล้วตาย แล้วตื่นมาตายต่อ เดี๋ยว ด้วงมันจะเกิดเขาเรียกว่าล้างแค้นเหรอไม่ใช่ล้างแค้นเป็นอีกแบบหนึ่งฮะได้8ครั้งนะครับแล้วก็โจมตีด้วยพลังโจมตีเดี๋ยวไดยะนี่แกไปใส่ฮาคีกรอบมาจากไหนเนี่ยไม่ตายเว้ยขอหมัดปืนกลยางยืดหน่อยเหินนะพา ออกช้าแต่ชัวร์นะกว่าจะออกแม่งเลือดเต็มหลอดแล้ว เลือดแม่งเต็มตัวแล้วกว่ามันจะออก แล้วก็โดนอีกครับอาชูราโหมดกระโดดเปิดออกช้านะเหรอเข้าที่หน้ารีวิวด้วงเอสนาบวกชัดเลยแล้วก็มาแล้วเสียงแห่งความสิ้นหวังนะเริ่มสิ้นหวังแล้วต่อยไม่เข้า อาจจะแบบ ของแดงกู2อันนะ อาจจะอัดมาไม่ดีเพราะเลยขอสวนหน่อยหายไป1ด้วงอาชูราโหมดแล้วก็ขอหน่อยละการฟันสถานปฐพี นู่หัวเราหัวเราหัวเราโอรา78 ล้าน เนี่ยต่อยแล้วตายด้วงอะ <laughs> ต่อยแล้วลอกคราบอ้าวนายะไม่มีแบบนี้ฟันสถานปัตตภีหัวเราหัวเราหัวเราโหราโดนไป19 ล้านโอ้โหแรงนะต่อยแรงนะครับด้วงอ่ะหัวเราหัวราแต่เรา ลีดาวรักชายไปจะมาอัดด้วงโอ้โหเดี๋ยวนะด้วงหัวเราโหรา ต่อยหาย โอ้โหต่อยธรรมดาต่อยธรรมดาลูกไฟไม่มีแล้วนะเมื่อกี้แบบการไล่โจมตีหมดเลยนะครับแต่ด้วงเนี่ยออกจะตายไวหน่อยนะ โอราโอราแล้วออกไปรีวิว skill อีกทีนะครับอันนี้เราออกมารีบมาสู้ก่อนนะไหวหรือเปล่าไดยะ ไม่มีด้วงระวังร่วงนะครับน้องชาย โอ้โหนี่พี่เหลือเต็มทีมน้องแต่น้องแม่งเลือดไม่ลดเลยแล้วก็โดนโจมตีเหนือขีดจำกัดใส่หน้าด้วงเราอีกครับโดนไป2ด้วงไหวไหมด้วงบอกว่าขอฟันสถานปัตตภีหน่อยโฮรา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 มี block damage เหรอโดนไป4 ล้านแล้วก็ด้วงก็ร่วงนอนเกิดมาอีกทีหนึ่งขอโจมตีเหนือขีดจำกัดธรรมชาติอันยิ่งใหญ่โคตรอึด นะมันน่าจะเป็นไล่โจมตีของเรานะ มันถึงได้เบาขนาดนั้นนะ ด้วงอย่าล่วงนะด้วงบอกว่าขอหน่อยแล้วกัน โจมตีเหนือขีดจำกัดด้วงไม่ล่วงเหรอ เฮ้ย ไล่อะไร2ทีด้วงบอกมาฟันสถานปัตตภี ทุ่มด้วยลำโพงแล้วก็หมัดปืนกลถ้าโจมตีมันเท่มากนะครับ4 ล้านด้วงเกิดมาอีกรอบอีกแล้วขอสุยหลุยสมุยด้วยรักชายมึงน่าจะปรับความไวก่อนนะ <laughs> แย่งลูกไฟด้วงกูอีกนะ <laughs> แย่งลูกไฟฉันทำไมเนี่ยโดนหมัดปืนกลเหรอตีธรรมดาไปแล้วเข้าสู่ turn ที่3 turn ที่3มาขอเน้นๆหน่อยนะหมัดมังกรเหินนะพาโดนดักชายแย่งลูกไฟ จากตัวความหวังกลายเป็นตัวแย่งลูกไฟไปแล้วดักชายหมัดปืนกลลดเลือดไปให้ได้มากที่สุดแล้วก็โดนโจมตีเหนือขีดจำกัดสวนเข้ามาครับอันนี้แบบไล่โจมตีนะด้วงเรายังยืนได้แล้วขอฟันสถานปัตตภีน่าจะตายเนี่ย โดนหมัดปืนกล3 ล้านแล้วก็โดน4 ล้าน 8ตาย ด้วงยังกลับมาได้ครับขอนี่หน่อยโจมตีเหนือขีดจำกัดเท่าไหร่เนี่ย นี่ตี4 ล้านครับพอๆกันเลยขนาดด้วงเรายังปั้นไม่สุดนะ เพราะว่าด้วงมันเป็น damage ไงในส่วนของขับเคลื่อนมันเป็นเลือดไงครับ เราปั้นไม่สุดนะ ถ้าปั้นสุดมันจะแรงกว่านี้มากนะครับด้วงโอ้โหแต่ถ้าโจมตีมึงอย่างเท่คือตีเท่ากับเคลื่อนแล้วอะตอนเนี้ย อ้าวแล้วไอ้นี่ตัวแย่งลูกไฟกูพอได้แล้ว ปั่นอยู่นั่นแหละปั่นไม่เข้าเนี่ยถ้างั้นเขาน่าจะล่วงไปนานแล้ว นะครับแต่ระยะอึดไปไหมอะ ระยะพี่ถามจริงนะ นี่มึง ตัวเดียวไม่นอนเลยนะ พี่ตีมา3เธอแล้วนะ เลือด3หลอดไม่ลดเลยอะคนดูเฮ้ย ตายหน่อยดิเฮ้ย จนด้วงเราจะร่วงแล้วนะโดนฟันเหนือขีดจำกัดด้วงบอกขอสวนหน่อยเฮ้ยข้อดีของด้วงคือมันยังไม่ร่วงเลยอ่ะมันจะตีก่อนอ่ะมันจะสวนก่อนแล้วมันค่อยร่วงฮะด้วงร่วงไหมแหละคราวนี้กลับมาอีกรอบนึง แล้วก็โจมตีเหนือขีดจำกัดแบบไล่โจมตีโดนไป4.7 ล้าน เลือด2หลอด โดนสวนอีกแล้ว โดนสวนมาด้วงอย่าเพิ่งร่วงขอสวนก่อนฟันสถานปัตตภีวาบาโบบาโบบาโบบาเลือดเหลือหลอดเดียวเอาให้มันร่วงตายแล้วไปดู <laughs> ดวงพี่หายไปแล้วน้อง เฮ้ย ใจเย็นเบาๆไดยะ ไดยะตัวเดียวนะ ขออนุญาตพี่ปั้นได้ไหมไดยะพี่ขอรีวิวได้ไหมน้องชายอย่าฆ่าพี่ <laughs> ตีไม่เข้า โอ้โห เขาปั้นสุดครับเขาปั้นสุด คือซุยริวไร้ค่าไปเลยตัวเคลียร์คีปของพี่เนี่ยแล้วเขาฟันทีเราเกือบตายกูจะรั่วขอฟันขึ้นหน่อยโจมตีหน่อยคิดนี่ก็ เฮ้อไม่ตายอีก กูตายก่อนดูเร็วเนี่ยแล้วดูดิเลือดเต็มหลอด เลือดเต็มหลอดหาย What สวนไปสวนไปก่อนเราได้เปิดก่อนเปิดก่อนน้องไม่ตายด้วยกูตายแทนกูว่า กูตายแทน กูตายแทนละ ใครชนะ เรียบร้อยกูว่าแล้วตีไม่ลงโอ้โห มึงปั้นกับเพื่อนเท่าไหร่เนี่ย ไปดูก่อนดิ โอ้5 ล้าน สมควรแล้วด้วงพลังล้านเดียว โอ้ขอญาตปั้นด้วงก่อนนะกูจะรั่วกูจะหลุด กูแค่แค้นแน่ว้าวจริง สาตื่นมาตี 4เพื่ออะไรวะโดนตบ